บ่อมันอยู่แค่ตรงนี้
อืม
มันควรจะอยู่แค่ตรงนี้แล้วมันควรจะออกตรงนี้ มันเข้าถังนี้
อันนั้นบ่อเกิด
แซก ใช่ครับแซกอึ๊บ ระดับน้ำมันสูง มันเข้าถังนี้หรือ จริงๆแล้วมันจะเข้าถังนี้ถ้าปกตินะกับถังนี้ คุณลูกค้ารบกวน
ครัวอยู่นี่
เปิดน้ำในห้องน้ำผมนิดนึงได้ไหมครับ
ห้องน้ำเหรอ
ใช่ครับผมอ่างล้างหน้าครับเปิดเลยครับ หยุดก่อนก็ได้ครับ
ในห้องน้ำนะ
เปิดในห้องน้ำ
อืม
มาล้นออกที่นี่
น้อยมาหน่อย ออกมาหน่อย
เมื่อกี้คุณลูกค้ากดชักโครกป่ะ
กด
อ๋อโอเค ออก อันนี้คือเส้นนี้เดี๋ยวนะเส้นนี้คือท่ออ่างล้างหน้า โอเคเส้นนี้คืออ่างล้างหน้า โอเค ส่วนเส้นนี้ก็น่าจะเป็นอ่างล้างจาน อาศัยมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีเข้าปี40เนี่ย
โอ้โอเค ก็แต่ก็เพิ่งนี่คือครั้งแรกที่ตักไขมัน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็คือเต็มเส้นจริงๆแล้วของคุณลูกค้าไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำอันนี้ถ้าจากสภาพที่มองนะ
ครับ
ถ้าเส้นนี้เนี่ยมันควรจะเป็นเขาเรียกว่า ท่อโฟลว์เลยใช่ไหมไม่มีการดักแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมครับมันไม่ควรจะมีปัญหาเรื่องของการมาตัน นะครับ
แต่ว่า ไอเนี่ยเต็มเลยนะอันเนี้ยเอียดเลยผม
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ตากออกมานี่แบบ เอียดเลยอะ
เอียดเลยเอียดเลยก็คงต้องล้างระบบอะนะครับผมล้างระบบดีกว่าเพราะยังไงการเจาะพอลงไปคุณลูกค้าจะคิดว่าจะเอาล้างระบบหรือจะเอาเป็นแค่เจาะ ออกดีครับเนี่ยนะ ฮะโซดาไฟเขาจะไปทำให้ตัวพลาสติก ของข้างในเนี้ยนะครับเสียรูปแล้วก็ไปบังเส้นทางทีนี้ถ้าให้ผมแกะตอนนี้ของคุณลูกค้าจะเสียเลย
ครับ
นะครับแต่คุณลูกค้าก็คือวันนี้เราพื้นที่มันถ้าคุณลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเองได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามาถอด
ก็คือต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
อันนี้ก่อนนะโดยเรื่องของ
อ่า
เราจะบอกสาเหตุของการที่มันพังก่อน
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ถ้าผมถอดออกมาแล้วพิสูจน์ให้คุณลูกค้าเห็นนะ
ครับ
ว่า มันละลายถ้ามันละลายปั๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันกรอบมันก็คือมันจะเสียไปเลย
ครับ ครับ
นะครับคุณลูกค้าก็ซื้อ ร้านไอ้ขายทั่วๆไปอ่ะ300 กว่าบาทนะ 360 กว่าบาทมาซื้อมาเปลี่ยนได้เลย
ครับ ครับ
นะครับผมซึ่งมันเปลี่ยนไม่ยากเพราะมันใช้มือหมุนเอา
อ่า เออผมเคยนี่อยู่
ทีนี้แต่คุณลูกค้าสงสัยว่าทำไมมันถึงตัน เอาโซดาไฟมาใส่จริงๆการตันเนี่ยถ้าจะตันนะครับมันจะต้องตันจากช่วงนี้ท่อนี้วิ่งเข้าไปข้างในนี่คือการตันแต่ถ้าเขาเรียกว่าการมีตะกอนมันอยู่ในนี้ซึ่งเราเข้าใจได้
อืม
เราถอดออกมา
แต่ ผมเคยถอดมาแต่มันก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่ถอด
ถ้าคุณลูกค้าถอดมาแล้วไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาถอดกันดู
เดี๋ยวพี่เขาเสีย
ไม่ใช่ถอดตรงนี้ถอดตรง
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองไม่เป็นไร
ให้ผมถอดตรงนี้ผมถอดข้างบนนี้
เคยถอดมาแต่มันไม่มีอะไร
ผม
ไม่มีอะไรโอ้เอาออกมันก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูว่าเขามีไหม
เออ แต่งงทำไมไม่น้ำมันไม่ค่อยไหล แต่ห้องข้างๆนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ไหลปกติ
ลูกค้าพอจะมีขันมีอะไร นี่ปกตินะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยที่มีปัญหาของคุณลูกค้าเนี่ยแค่น้ำโฟลว์ไม่สะดวกเท่านั้นเอง มันออกครับแต่ออกช้า
อ๋อ
นะครับผมออกช้า มันไม่ได้ถึงกับตันหรอกครับแค่มันแค่ระบายช้าเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ บางทีน้ำมันก็ไม่ไหลผมก็เลยใส่ไอ้นั่นไป
นะครับทีนี้ นี่ไงที่ผมบอกว่าโซดาไฟที่มันละลาย
อ๋อ
มันเสียรูปไปเลยครับเห็นไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยถ้าใส่โซดาไฟเข้าไปปั๊บมันเสียรูปไปแบบนี้เลย นะครับผมเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เพราะตัวนี้เป็นปลอกพลาสติก
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับผมนะแล้วก็จะทำให้พวกเศษผมเศษอะไรพวกเนี้ยอุดรูแล้วคราวนี้ก็จะไม่ไหลเลยคุณลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ซื้อชุดนี้ไปใหม่นะครับ
ครับ
คุณลูกค้าเนี่ย
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่ซะ
อืมใช่ครับ
นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งชุดเลยนะครับ
ครับ
ไม่กี่ตังค์อันนี้200กว่าบาท
ครับ
ไม่รู้ราคา
นะครับแถวนี้ก็ตาม ได้เลยซึ่งเปลี่ยนไม่ยากครับก็เนี่ย
ครับอ่าเข้าใจ
ที่ซื้อมาก็เปลี่ยนแล้วนะ
มีแหวนใส่เปลี่ยนไม่ยากอันนี้
ครับ ผมก็หาสาเหตุอยู่
ครับที่คือโซดาไฟอะครับผมไม่แนะนำเลยนะผมไม่แนะนำให้ใส่เลย
ผมก็ แล้วเวลาถ้ามันตันนี่คือต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
หนึ่งถ้าเป็นตันพวกเศษผมนะครับให้ถอดออกมาก่อนเลยครับพอถอดตัวนี้ออกมาเนี่ยครับเราก็จะเห็นเศษผมมันอุดอยู่
อืมอืม
ตามร่องตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วเราก็หยิบออกนะครับนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งเลย
ครับ ครับ
หลักๆนะครับถ้าเราสระผมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือซักผ้าที่มีเศษผมอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่างล้างหน้าที่จะตันเนี่ยเป็นเพราะว่าใช้หลายๆอย่างลงมาในอ่างล้างหน้าคราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันแต่ละหลังใช้อะไรบ้างไอการที่คัดจะยิงออกเนี่ยของที่เราหลุดจากตรงนี้มันจะเข้าไปอุดในท่ออีก
อืม ครับ
ใช่ไหมครับผมส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นการเอาออกอาจจะออกด้วยงูเหล็กก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับนี่แต่อันเนี้ยคือเราใช้ของผิดวิธีทำให้เราของเราเสียหายเอง
อืม ครับ
ต่อไปก็โซดาไฟเลิกใช้
ครับ
โอเคครับ นะก็เนี่ยครับแล้วพอพี่แท็บนะ
อือฮึ
มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วลูกค้าเวลาเอาโซดาไฟเข้าไปใส่ปั๊บเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับที่มันถูกดัดด้วยความร้อนมาแล้วเนี่ยมันจะบี้แบบไอตัวนั้นเลย
อือ อือฮึ
ช่องมันจะบี้ไปเลย
อือฮึ
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะบี้ถ้าเกิดเราเอาโซดาไฟเข้าไปใส่ก็จะบี้ขนาดเข้าไปอีก
อือฮึ
นี่เห็นสภาพของการบี้ตัวไหม
อืม
เนี่ยเริ่มบี้แล้วเห็นไหม
ใช่
ยิ่งเอาน้ำร้อนเข้าไปใส่นะคราวนี้บี้เลย
อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโซดาไฟน้ำร้อนเราต้องดูท่อเราด้วยว่าท่อเราเป็นแบบไหนยังไง
อือฮึ
บางคนไม่รู้ว่าใส่เลยอย่างวันนั้นเนี่ยไปบุรกูล บ้านอยู่ประมาณ เกือบ20 ปีละ
อือฮึ
นะครับ ท่อเขาไม่ต่อลง ไม่ตรงลงต่อลงถังดักไขมันแต่ต่อออกลงบ่อเลยแต่ท่อตันทั้งเส้น
อือฮึ
ทั้งที่บ่อแล้วก็ท่อละเมนไม่มีปัญหาเลยแต่ท่อตันทั้งเส้น ตันไปได้ยังไง
ท่อมันบี้เหรอ
ท่อแค่ระยะแค่2 เมตร2 เมตรกว่าๆเอง 2-3 เมตรเองแต่ท่อตันทั้งเส้นก็คือท่อมันถูกกดด้วยตัวบ้านตัวพื้น
อืมอืม
ท่อเนี่ยคือ ท่อจากอ่างล้างจานอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปข้างบ้านแค่นี้เองระยะประมาณ2 เมตรกว่าๆแต่ท่อเนี่ยตันด้วยไขมันทั้งเส้น
อืม อืม
ทั้งที่ ไม่ได้ลงบ่อดักไขมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
ในอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเป็นอะไรที่แบบ
เดี๋ยวมาดูค่ะ
ที่มาดูได้นะฝั่งนี้
โอ้ย
โอ้ย ผมยิงอยู่ เดินอ้อมพี่
ฮะ
ท่อออกพี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไม่ ผมตักขึ้นมาแล้วไม้มันกะไอ้ขยับออกมาไง
อ๋อ อ๋อ
ผมเอาไม้มันไม่ขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะโอเคผมยิง
จริงๆมันแบ่งครึ่งครึ่งเนี่ยผม
อ่าฮะไอแผ่นมันต้องดึงขึ้นใช่ไหม
แต่ผมดึงมันไม่ขึ้น
อ่าฮะ โอเค
ผมดึงมันไม่ขึ้นผมตักไปถึงก้นเลยอะ
อืม
เออเนี่ยผมตักเข้าไปถึงก้นเลยแต่ผมดึงไม่ขึ้น ผมดึงมันไม่ขึ้นก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พวดเลย
อืม
ท่อนนี้พวดเลย
อืม
ต้องไหลออก
อืม
อืม
อืมออกก้อนเบลอเลยอยู่ในท่ออยู่ในท่อ
โอ้ยก้อนมันเลยเลย
ไม่ได้
แข็ง
5 ปีไม่เป็นไรครับ
5 ปีเลยแหละ
5 ปีบางคน10 ปีไม่มีลงมาถังเลยพี่นึกภาพออกไหมเห็นไหม
เออ
อยู่ในท่ออย่างเดียวอ่ะ
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าต้องมาตัก
ตอนนี้ทราบแล้วเนาะ
เดี๋ยว เขาเปิดมาเห็นไหมเนี่ยบ่อสะอาดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็นี่เดี๋ยวบ่อสะอาดมีน้ำไหลอย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นแหละก็ปิดฝาก็อธิบายไปเรื่อย
อันนี้ของใครของคนอื่นเหรอ
ของเรานี่แหละ
อ๋อ
เขาก็อธิบายรับบ้านเลย
อ๋อตอนรับบ้านใช่ไหม
เขาก็เดินที่สำรวจเลย เขาก็เปิดให้ดูคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออ่า แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไงใช่ไหม
เออใช่ใช่ ดูก็เหมือนโชว์ว่าเนี่ยสะอาดนะไม่ได้สกปรกไม่มีหินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหินไหมในบ่อ
ไม่มีพอตอนที่รับบ้านดูแล้วไม่มี
แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีจริงมีหรือเปล่า อ่ะ JL ชัดเจนทุกวิดีโอนะ
ใช่ใช่ก็ผมเพิ่งรู้นี่แหละ ไม่มีใครรู้หรอกว่าต้องตักไขมัน3 เดือนครั้ง
เมื่อวานเนี้ยวิดีโอเกือบล่าสุดนะ
อืม
ตรงนั้น5 เมตร6 เมตร 5 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ในบ่อไขมันไม่มีอ่ะ
เออเออ
อยู่ในท่ออย่างเดียวไม่ออกมาเพราะว่าท่อเขาแอ่นจากตัวบ้านวิ่งมา
อืม
บ้านอยู่มาเท่าไหร่นะแอล3 ปี 4 ชั่วโมงอ่ะทำในเส้นท่ออ่ะ4 ชั่วโมง เครื่องน้ำมันหมดอ่ะ
โอ้โห
ถังหนึ่ง15 ลิตรน้ำมันหมดอ่ะ
มันตันหมดเลยอ่ะ
เหรอ
นั่นน่ะ ลูกค้าบอกพี่ผมเชื่อแล้วล่ะ
ที่นิดเดียวก็จริง
เพราะว่าทำไมมัน ต่อให้เอางูเหล็กมาตีก็คุณก็ตีไม่ได้มันก็เละตีไม่ออก
ตีไม่ออก
บางคน
ก็มาทำละ50,000
เหรอ
ทำไปแล้วไม่จบ
ทำไปแล้วไม่จบ
ไม่จบ เดี๋ยวเขากำลังเปิดไอ้วิวคิวใหม่เนี่ย
อืม
ให้ผมเข้าไปทำผมคิดเท่าไหร่20,000
อืม
เอางูเหล็กมาฮะเอาเจ็ตเอา steam ด้วยนะ
อ๋อ
เอา steam น้ำร้อนด้วยนะ มายิงนะ ยิงไปแล้วนะ50,000ผมเปิดไป20,000เดี๋ยวมาบอกว่าผมตัดราคาไม่ได้ผมทำราคามาตรฐานอยู่แล้ว ผมคิดเป็นเมตร ผมคิดระยะ10 เมตรอยู่แล้วไง
อืม
ก็ราคาเหมือนกันนะ
10 เมตร 6,500ข้อเมตร10 เมตร6,500
ก่อน
มายิงสายยางแหย่เข้าไป
ก็คือ แหย่เข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ มันไม่ออก
ไหลออกเนอะ
ออกแล้ว
ออกค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้ว
ดูว่าโฟขนาดไหน โฟไม่เยอะ
หน่อยเดียว
นะโฟไม่เยอะ โฟไม่เยอะระดับมันเสีย เป็นน้ำล้นอ่ะไม่ได้เป็นแบบไหลน้ำไหลจากสูงลงหาต่ำไง เป็นแค่น้ำล้นเฉยๆระดับเสีย จริงๆแล้วถนนไอ้พื้นมันทรุดอย่างนี้มันน่าจะเป็น
เทียบกัน
ดินมันทรุดลง ใช่มันทรุดลง
รอบๆเนี่ยดินมันทรุดลง
มันทรุดลงฝั่งนี้มันน่าจะลงนะ
และท่อมันไม่ลงท่อเท่าเดิม
กลายเป็นว่าท่อมันเท่าเดิม เนี่ยมันต้องอยู่ประมาณนี้ ของพี่อยู่ครึ่งหนึ่งอันนู้นน่ะไม่ถึง เห็นป่ะ
อืม
พี่เนี่ยพี่ดูฝั่งนี้เนี่ยน้ำมันครึ่งท่อเนี่ย
เออเออเห็นแล้ว
ถ้าน้ำครึ่งท่ออันนู้นก็คือเมื่อกี้เราใช้ช่วยดูดมันใช่ไหมล่ะใช้ยิงแล้วดูดมันเนี่ยมันก็จะมันมาได้แต่ถ้าพี่ต้องเพิ่มระดับน้ำขึ้นไปมันถึงจะไหล
อืม
แสดงว่าฝั่งด้านนี้ยกตัวขึ้นแบบนี้ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้สูง
อืม
มันก็เลยไม่ไหล
ก็วางใหม่
ออกมาละ ออกมาละ
ตลอด
อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในเยอะ
แฟนผมก็ชอบขยันทำกับข้าว
ธรรมดาครับดีแล้วเราอิ่ม
<laughs>
ให้เขาทำไปเถอะให้เขาสนุกไปเราก็ทำตามของเราเราก็มีหน้าที่ดูแลรักษา
บอก บอกให้ซื้อกับข้าวถุงเดียว
โอ้ยซื้อข้าวถุงก็มีค่าเท่ากันพี่
เหรอ
เดี๋ยวล้างจานก็เละ
เริ่มไหลแล้ว
เป็นไงไหลไหม
ไหลค่ะ เริ่มออกแล้ว
เสียงยังดังบุ๊ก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 อยู่ ท่อที่แถบเสียงมันไม่ค่อยดี น้ำยังขาวอยู่เลยเห็นไหมล่ะมีก้อนอยู่ข้างใน ยิงน้ำขาวออกมา มันมีก้อนอยู่ ถ้ายิงแล้วน้ำใสโอเคไม่มี อยู่แถวเนี้ย
ยากไปหน่อยนะ
เนี่ยแล้วผมปล่อยปั๊บก็จะวิ่งเข้าไปเลย
กระเด็น
อันนี้ก็จะเป็นในพวกคราบ เศษอาหารเก่า ที่อยู่บนท้องหลังท่อเดิมก็เข้าไปอีก ไขมันไม่มีละ ตอนนี้ หลุดออกมาก้อนหนึ่ง ในเวลามันยิงโดนไขมันมันจะแตกมาเป็นอย่างนี้เลย อยู่ตรงนี้ โอเคพอก่อนก็ได้ แล้วไปดูในบ้านดิว่าเสียงไปถึงในอ่างล้างจานยัง
ห้องนี้อะ
เนี่ยเดินมาตรงนี้
โอเคค่ะ
เปิดน้ำออกมาเลยแอลเปิดน้ำมาเลยอ่างล้างจานก่อน ปูนแตกแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะโอเคครับผมก็ นะครับจากที่สังเกตเห็นนะครับว่าตะกร้าจมน้ำเนาะไขมันก็มีสิทธิ์ของมีสิทธิ์หลุดไปข้างนอกนะครับระดับไม่ได้เนาะ อ่ะโอเค ระดับการไหลของน้ำนี่ถือว่า ต้องน้ำล้นนะครับลูกค้าก็คือเป็นเรื่องของถังระดับเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะปากท่อจมน้ำเนาะเห็นไหม เห็นไหมไม่ทราบเห็นไหมนะฮะเนี่ยปากท่อฝั่งเนี้ยจมน้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยของจะแช่อยู่ในท่อตลอดเวลา นะครับนะ โอเคครับก็พบกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้เราอยู่กันที่นนทบุรีบางใหญ่นะครับผม ตั้งแต่ท้ายปียันต้นปีเราก็ยังอยู่กันที่บางใหญ่นะครับลูกค้าทางบางใหญ่นี่เข้าใจนะครับดูวิดีโอแล้วเข้าใจลูกค้าทางอื่นเข้าใจบ้างไหมครับโอเคครับดูให้เยอะๆก่อนครับแล้วค่อยมาถามนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่งานหน้าครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่าตันช่างเอยินดีให้บริการโอเคครับไปเที่ยวมาปีหน้าปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ